ขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์นะครับผมสุดปัง
ค่ะ ปังที่สุดเลย
ปังที่สุดในสามโลก
ใช่
อ่า
จะบอกว่ายิ่งเจอดราม่ายิ่งดังยิ่งปังเจอไปเลยค่ะน้องเพลงไม่ต้องหวั่นค่ะ
แมน อื ม อืมแมนบอ
อืมแมน
ปาดตั้งแต่ประกาศตัวใหญ่ค่ายนี่คือปังคืออลังการค่ะแท้
คือปังแท้ คนทำไมติดตามเยอะขนาดนี้ทำไมคนไปให้กำลังใจเยอะขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง
อืม นั่นตัว บ่แม่นมีเท่านั้นเด้มื้อนี้ก็พ้อดราม่าใหม่อีกบ่แม่นติดราม่าเปรียบเทียบ
จังใด พอดราม่าเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบอันบทให้สัมภาษณ์กับน้องอุ๋งอิ๋งน้องเพ่ลงกับอุ๋งอิ๋งเขาตัดคลิปมาประชันกันเลยเอาอุ๋งอิ๋งสัมภาษณ์ก่อนเพลงมาสัมภาษณ์ที่หลัง
อืม ใช ใช่ แมน
ก็เขาเปรียบเทียบเรื่องการเว้ากันจานี่นั่นแต่กะ
อืม
บ่แคร์ค่ะ
ใช
เว้าถึง่ยิ่งดราม่ายิ่งดังเหมือนที่บอกนั่นแหละครับว่าแฟนคลับ
ถูกต้องแล้ว
FC กับให้กำลังใจหลายกว่าเก่ายิ่งหลายกว่าเก่าอีกนะ
อื ม
ถ้ารู้สึกว่าได้มาไล่หลายขึ้นเรื่อยๆทุกมือทุกมือทวีคูณ
ใช
เอ๊ะ
่
บางคนกำลังสิพี่น้องครับว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเหตุผลนี้ที่น้องเลือก
มันก็
แพรวพราวแสงทอง
มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลใช่เหตุผลแรกก็คืออยากเป็นหมอรำเหตุผลที่สองคือแฟนแฟน
เพราะว่ามีงานทุกวัน อืม
FC ไปให้รางวัลใจรางวัลน้ำใจหน้าเวทีกันเยอะมากเพราะว่าวงแพรวพราวแสงทองมีงานทุกวันแล้วก็
นั่น อืม อืม
อย่างเช่นน้องเพลงก็มีงานรับเชิญไปทุกวันไอ้ทุกทุกงานด้วยแบบว่าช่วงที่แม่แพรวแม่แพรวไอ้ช่วงวันก่อนนะที่
อืม อืมอืม
แม่แพรวก็อีกงานหนึ่งน้องเพลงก็อีกงานหนึ่งก็แยกกันถ้าน้องเพลงไม่ได้รับเชิญน้องเพลงก็ไปกับวงแพรวพราวเหมือนเดิมไง
อืม อ
เออืก็คือเหมือนมีงานทุกมือทุกมือจังซี่แหม
ม ครับผม
แล้ววันก่อนที่น้องลงน้องก็ได้โพสต์หลังจากที่คนสงสัยว่าน้องเพลงน่ะว่าอยู่ไหนเนาะ
อืม ครับ
น้องก็ได้ออกมาพูดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่สามารถเลือกได้ตอนแรกๆน่ะเพราะท่านทั้งสองพ่อบิ๊กแล้วก็แม่แพรวคือผู้ให้ผู้มีพระคุณน้องใช่ไหมในเมื่อวันนี้ต้องเลือกจริงๆน้องเพลงก็คือเลือกทำตามความฝันและสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ
อืม อืม ครับ
วันนี้น้องเพลงได้ตัดสินใจจะอยู่กับทางวงแพรวพราวแสงทองวงแม่แพรวสัญญากับค่ายโตเกียวได้สิ้นสุดลงในวันนี้นะคะในวัน2วันก่อนเนาะวันที่14เนาะ
อืม
ขอบคุณโอกาสจากทุกอย่างจากพ่อบิ๊กหนูจะไม่มีวันลืมพระคุณค่ะรักพ่อบิ๊กเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยสนับสนุนน้องเพลงด้วยนะแล้วก็แฮชแท็กหอยใจบ้างไฟแสนคนนี้มา ที่สนับสนุนเด็กคนนี้มาตลอด5เดือนจากนี้ไปไม่ว่าเพลงจะไปอยู่ไหนก็คือขอกำลังใจด้วยนะคะจากทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าน้องเพลงไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดและก็ฝึกฝนตัวเองให้ดีไปเรื่อยๆขอกำลังใจให้อีหลาเด้อ
ครับผม
เพราะว่าอีหลาเจอดราม่ามาหลายพอลงพอออกจากโตเกียวก็เจออีกไงเจอถล่มแล้วก็เจอการเปรียบเทียบแล้วทีนี้มัน
ป๊า อืม สมัยยังอยู่กับเจอตั้งแต่เรื่องร้องเพลงมาใหม่ๆร้องเพลงตั้งแต่ร้องเพลงเจ้าของ
แมน อ่า ใช่
มาเจอดราม่าบทให้สัมภาษณ์อีกดราม่าเต้นอีก
แมน แมน
ดราม่าเปรียบเทียบกับอุ้งอิงอีกดราม่านู่นนี่นั่นอีกดราม่าล่าสุดแรกที่สุดคือมาที่น้องออกเนี่ยที่น้องประกาศอำลา
แมน แมน แรงแรงว่าแต่ อ่า โดนโจมตีหนักมากใช่แม่แพรวยังพูดเลยเบาได้เบานะคะเรื่องคอมเมนต์น่ะ
จากโตเกียวเนี่ย เมน เคารพในการตัดสินใจของน้องเพราะน้องเลือกแล้ว
ใจของน้องเธอตัวน้องใช่
น้องเลือกแล้วมันเปลี่ยนแปลงอย่างบ่ได้แล้ว
อืม นั่นแหละน้องก็เลยแบบว่าอู้อยากให้
อืม อืม
เห็นสิ่งนี้ที่แฟนคลับนำมาให้ป๊าดน้องคือออกมาโพสต์เลยนะว่าน้องเพลงไม่รู้จะพูดคำไหนดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณ
อืมอืมอืม
FC ที่ยังให้การตอบรับอย่างอบอุ่น
อืม
ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงสำหรับพวงมา
มาลัย
ลัยใหญ่
ครับ
พวงมาลัยพวงใหญ่ให้เด็กคนนี้ป๊าดพวงมาลัย
นี่ล่ะเอาสืบมาต่อเพลงเพลงมาสั่นโพดนี่ครับพี่น้อง
เออ โพด อืม
ขอบคุณมาลัยพวงใหญ่อลังการ
ค่ะ
จากบ้านฮัก
อืม
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆบ้านฮักน้องเพลงนะคะหนูดีใจมากๆเลยและซาบซึ้งใจมากค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณที่ฮักและเมตตาหนู หนูขอบคุณจากใจแล้วก็แม่แดง
เยอะมาก
พี่หมูอ้วนพ่อกรวดเม็ดใสพี่นัทพี่จอยแม่จินดาพี่นุชพี่ฮักแม่กาญจนาแม่แววดาวพี่เคพี่เอมม่าพี่ดาพี่ยาชุมพร
อืม
FC สารคามแม่รัตดาพี่คุกกี้พี่ฟ้าขอนแก่นพ่อน้องนิด้าพี่ยาแล้วก็แม่ดาวเรืองพ่อมนตรีพี่สมบูรณ์แม่
อืม ค่ะ
ชัญญพักษ์ พี่ไพศาลพี่แนนแล้วก็มีไม่ออกนามพี่พัชราพี่ณเรน
ค่ะ
แล้วก็นีรนุช แล้วก็ไม่ออกนามแม่นงนุชแม่ประนอม
ค่ะ
พ่อโยแม่สมจันทร์พี่กัตตี้พ่อสมนึกพี่ต้องหนองปลาตองแม่สุนีแม่บังออนแม่สุภรัศมีสวีเดนพี่จารุวรรณพี่ปณิธาน แม่อารีแม่ป้อมนครปฐมแม่มนโคราชพี่ฝนพี่อัชราพี่วรรณพรพี่วัดแล้วก็พี่ทิพย์พี่บิวตี้แม่นีพี่สมหวังพี่ทันการ
โอ้เยอะมาก
แม่ฤทัยแล้วก็ FC อุดรธานีแล้วก็แม่อิ๋วพี่เฟยพี่เจเจพี่ยนต์แม่อัมพาพี่สุดใจพี่ไพบูลย์พี่อ้อกาลสินธุ์ไม่ประสงค์ออก้นามแล้วก็พี่อเล็กครับ
โอ ป๊าด
แล้วก็ขอบพระคุณสุดเตยสวยๆสีฟ้าจากพี่กันขอบพระคุณชุดโชว์น่ารัก3ชุดจากแม่ฮักตัวจี๊ด
อืม
ขอบพระคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีของทุกคนนะคะขอบพระคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทางไลฟ์สดขอบพระคุณพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักที่มาให้กำลังใจหนูขอบพระคุณขนมของกินต่างๆที่เอามา
อืม
ฝากหนูนะคะ ขอบพระคุณแม่แพ้วพอบิ๊กแม่ยุ้ยที่ให้โอกาสหนู ขอบพระคุณครอบครัวที่คอยผลักดันและเลี้ยงหนูมา ขอบพระคุณครูเตอร์พี่เอพี่ต้องที่ดูแลหนูตลอดเลย ขอบพระคุณอาจารย์นักดนตรี พี่ๆนักร้อง พี่ๆแดนเซอร์ พี่ๆทีมไลฟ์สด แล้วก็พี่ๆทีมงานด้านหน้าเวทีและหลังเวทีทุกคน ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆ FC ทุกคนที่รักและเมตตาจ้า
เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่ค่ะพวงมาลัยพวงมาลัยสวยๆ
อืม
จากแฟนคลับบ้านฮักน้องเพลง
บ้านฮักน้องเพลง อุ้ยเมื่อกี้ก็แอบไปเห็นอันนี้อันสะดุดคำหนึ่งน้องกะ ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณทุกคน
ขอบพระคุณแม่แพรวพ่อบิ๊กแม่ยุ้ยที่ให้โอกาสหนู นี่เห็นบอน้องกับบอลืมบุญคุณนะพี่น้องนะ
บอลืมก็ยังมีชื่อพ่อบิ๊กอยู่
ถึงแม้ตอนนี้จะแยกทางเอาออกมาจากวงพ่อบิ๊กแล้วเนาะออกมาจากค่ายพ่อบิ๊กแล้วน้องก็บ่เคยลืมบุญคุณเพราะว่าพ่อบิ๊กกับแม่แพรว่
ใช่ ใช
นี่แหละเป็นคนไปรับน้องมาให้น้องมามีโอกาสมายืนอยู่บนเวทีแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ได้มาเป็นศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกถึงแม้ตอนนี้น้องจะหมดสัญญากับทางโตเกียวมิวสิกแล้วก็ตามแต่น้องก็ยังนึกถึงบุญคุณของพ่อบิ๊กแม่แพรวแม่ยุ้ยตลอดเวลาอืม
แมน ใช่ ตลอดค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง แฟนคลับก็เลยบอกว่า เห็นไหมล่ะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
อืม อื ม
มีคนเกลียดก็ต้องมีคนรักนะคะน้องเพลงขอขอบคุณ
อืม
FC น้อง บ้านฮักน้องเพลงที่เข้าใจน้องนะคะ
อืม
FC ร้องเพลงเพลงและด่าเพิ่นวางสินั่นดิ
อืม
แล้วก็ยินดีกับน้องเพลง ยิ่งเจอดราม่าเท่าไหร่ ก็ขอให้หนูยิ่งดังปังปังยิ่งยิ่งขึ้นนะ แฟนคลับคนนี้บอกทำหน้าที่ตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยผ่านไม่ต้องตอบโต้
ครับ อืม
แล้วไม่ต้องเอาไปเก็บใส่หัว ไม่ต้องเอามาเครียด
อืม อืม
คือให้อ่านคอมเมนต์ที่พลังบวก
ครับ เป็นพลังบวก
เป็นพลังบวกดีกว่า
อืม
ยินดีกับน้องเพลงคิดดีทำดีอยู่ไหนก็เจริญ น้องเป็นคนบ้านๆน่ารักมาก แฟนคลับคนนี้บอก
อืม
ไม่ทันจะข้ามเดือนข้ามปี เปรี้ยงปร้างมากน้องเพลงยินดีด้วยนะคะ
อืม อืมนี่เห็นบอกข้อนี้กับมา
ปัง
เห็นเหมือนที่เราเห็นเลยนี่ไงบอกว่าเราอยากให้คนดูนะว่าทุกครั้งที่มีการกล่าวคำขอบคุณแรงสนับสนุน support น้องบนเวทีน้องไม่เคยลืมที่จะกล่าวขอบพระคุณผู้ให้โอกาสน้องทุกครั้งเลยน้องไม่เคยลืมบุญคุณถึงแม้น้องจะไม่ได้ทำงานร่วมแต่น้องก็ยัง
ใช่ น้องไม่เคย ใช่
มีใจที่ยังคงระลึกถึงเสมอ
เสมอ
ขอให้ทุกคนเปิดใจมองในความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเลี้ยงครอบครัวและเพื่อสร้างอนาคตของน้องด้วยค่ะ
ใช
เขากลับไปอั่นนี้น่ะเห็นไหมไปขีดตรงที่ว่าขอบพระคุณแม่แพรพ่อบิ๊กแม่ยุ้ยเนี่ยเห็นไหมเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้แหละ
เขาก็ขีด ใช่ นี่แหละค่ะ คนที่อคติว่าน้องน่ะ ไม่มีมารยาทแม่แพรก็ยังตอบเลยไม่มีมารยาทตรงไหนคะ
อืม อือหือ
น้องมีมารยาทไปมาลาไหว้แล้วก็น้องไหว้ทุกวัน
ครับ
จนแม่แพรบอกว่าเห็นกันทุกมือมึงสิมาไหว้ยังกระดอกกระเดียแท้
อืม
แต่มันเป็นด้วยความเป็นเด็กไง แล้วก็คือเห็นผู้ใหญ่ก็ต้องไหว้ให้หมดทุกคนจะเจอกันตอนไหน น้องก็มีมารยาท
ครับ
เออแม่แพรวก็เลยฟาดไปเลยว่า น้องไม่มีมารยาทตรงไหนคะเห็นไหมล่ะ แล้วน้องก็ออกมาส่งงานทุกวันเลยนะ เวลาน้องได้ตรงได้ทิปได้พวงมาลัยได้อะไรน้องก็จะมาอัปเดตใน ใครอยากติดตามน้องนะคะ ก็ไปติดตามที่เพจพิมรดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจ
ครับ
จะได้ฮู้จักนิสัยเพิ่นว่าเพิ่นน่ารักปานใด เออ ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ถ้าคนไหนชอบก็คือเข้าไปติดตามให้กำลังใจน้องเพลงได้
อีหลี
หรือแบบไปมอบพวงมาลัยกันพ้อเนาะน้องอยู่งานใดเนาะ กลับไปมอบพวงมาลัยหรือว่าทิปน้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วแต่แฟนคลับสิให้จังซี่แหม
ครับ แล้วคืนนี้นะครับผมเนาะ เอาสรุปเลยเนาะ
สรุปเลย
คืนนี้นะครับ วันนี้เจอกันที่วัดทุ่งสว่างวนาราม บ้านทุ่งสว่าง ตำบลสี่เหลี่ยม อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ งานฝังลูกนิมิตนะครับผม น้องเพลงพิมรดา แสงทอง ฮอยใจบั้งไฟแสนครับ
ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 16 เนาะ 16 อยู่กับวงใหญ่เลยใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่ เป็นงานฝังลูกนิมิต
อ๋อ เนี่ยดูคิวงานของแม่แพรวก็รู้แล้วว่า วันที่ 16 วัดทุ่งสว่าง
วนาราม
พี่แพรว หมอลำแพรวพราวแสงทองก็ไปเต็มวงนะคะ เริ่มทำการแสดง 3 ทุ่มถึงตี 2 ค่ะ พี่น้อง
ครับ
พี่น้องทางบุรีรัมย์ อำเภอประโคนชัย ไปหลายๆนะคะ ให้กำลังใจแม่แพรวพราวแสงทอง แล้วก็น้องเพลงพิมพ์ลดา แล้วก็ทีมงานทุกๆคนค่ะ
ครับผม โอเคครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสสวยงามเสมอนะครับผม ขอให้ทางแสงทองฟินแลนด์นำทีมโดยแพรวพราวแสงทอง ขออภัยครับ เพิ่นเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ
แพรวพราวแสงทอง แล้วก็น้องเพลงพิมพ์ลดา แล้วก็ศิลปินทุกคนของแพรวพราวแสงทองนะครับ ขอให้ปังๆ หมานๆ เนาะ ขอให้แฟนคลับไปให้กำลังใจหลายๆ นะครับผม แล้วก็ต้อง move on แล้วนะครับเนาะ เราจะไม่พูดไปถึงดราม่าเรื่องออกเรื่องนู่นนี่นั่นแล้ว เราจะ move on ไปเรื่องใหม่เรื่อยๆ แล้ว
โฟกัสเรื่องงานเนาะ
โฟกัสที่ผลงานดีกว่า เลือกชอบเลือกสนับสนุนเอา
ถูก
คุณมักหม่องใด คุณมักวงใด หรือรักศิลปินคนไหนไปสนับสนุนศิลปินคนนั้นเอา เลิกแซะเลิกดราม่ากันได้แล้วเนาะ ทุกคนก็ต้องเดินหน้าต่อ ทุกคนก็ต้องเติบโตไปเรื่อยๆ
ถูกค่ะ
นี่ล่ะพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ